แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูเปิดราคาควายนะครับของพี่ชายนะครับ พี่กล้วยสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ไอ้วันนี้จะเปิดตัวไหนเรื่องพี่ มีอันไหนเปิดราคาเรื่อง
มีแม่ลูกสายต่าง
ครับ
กับแม่เผือกนี่แหละครับแม่เกินอาทิตย์จะออกแล้วครับ
ครับ อันนี้มันมันมันท้องประมาณกี่เดือนพี่เนี่ย
มันสิบเขาสิบเอ็ดเดือนแล้วนี่
เข้าสิบเอ็ดเดือน
มันทำท่าจะออกแล้วนี่นะ
นมมันเริ่มมาแล้วเนาะพี่เนาะ
นั่นแหละไม่น่าจะเกินอาทิตย์แล้วนี่นะท้องหลุดหมดแล้วเพราะว่ามันมันขี่ขี่กับปิ๊ดกับปล่อยแล้ว
ครับ มันทับอะไรมาพี่ตัวนี้
ทับพ่อเผือกคุ้มฝูงมา
ทับพ่อพ่อใหญ่ไหมพี่
พ่อประมาณร้อยห้าสิบห้าเป็นของฟาร์มเลยเพราะว่ามูนี้มันมีคลิปเลยว่าฟาร์มเขาทำมาที่นี่ฟาร์มงัวนมมันเจ๊งเขามีควายเผือกอยู่สิบกว่าตัวเขาเลยขายออกหมด
ของฟาร์มเลย อ๋อ ครับ
เราไปแบ่งมาได้ได้แค่นี้แหละเขาแบ่งออกมาให้เรา
วันนี้พี่แบ่งมาใช่ไหมครับ
แบ่งมา
แล้วแล้วแล้วตัวเขาสูงเท่าไหร่พี่แม่นี่
ตอนมิกกี้วัดได้ร้อยสามสิบสี่อ่ะปกติมันตอนยังไม่ทองเกมันก็ร้อยสามห้าน่ะ
ร้อยสามสิบสี่ ครับ
ที่วัดมิกกี้ก็นอกอ่ะที่วัดดูแล้ว
ครับ
อาจจะเหลือไปเลยร้อยสามสามสามสี่นั่นแหละ
ไม่น่าเกินอาทิตย์เนาะพี่เนาะดูแล้วเนาะ
ไม่นานแล้ว
พี่ลองจูงจูงดูไหมพี่ มีตำหนิอะไรไหมควายตัวนี้
มีมีทุกอย่างดอกเขาแก้วเล็บแก้วมดเผือกมดทุกอย่างเชี่ยง
ครับ พะจูงจูงเข้าหากล้องได้ไหมพี่
เล็กน้อยขึ้นหลังได้หมดมาลูกมาชมพู่
ชื่ออะไรพี่ตัวนี้
ชมพู่
ชมพู่
อ่างบุญเริ่ม อายืนเฉยๆลูกอ่า
เดี๋ยวผมปั๊บกล้องก่อนพี่ ถ่ายแต่เช้าหน่อยแสงยังไม่ค่อยมีเนาะ ถ่ายแต่เช้าหน่อย
ด่วนไปตลาด
เอาแล้วพี่ตัดยากินยังไงทีนี้
ก็ตัดตอนตัดตอนเย็น
โอ้ส่งไฟตัดเอาเนี่ย
ส่งไฟตัดเอา
โอ้ยากคันนะพี่พี่ขายอยู่ตลาดไหนขายของอยู่ตลาดไหน
ขายอยู่ประตูผีครับ
อ๋อประตูผีเนาะขายอะไรพี่ตอนนี้
ขาย พักครับ
ขายพักเนาะ ใครไปสนใจก็ไปดูได้เนาะพี่เนาะ
อ่างดีนะตัวนี้สวยไม่อยากขายเราแต่มันแห้งไว้แล้วที่นอนน้ำสงสารมัน
อ่างดีนะพี่ตัวนี้ บอลบอลนอนไม่มีแล้วแห้งหมดแล้วอ๋อพี่นอนข้างหลังนี่ใช่ไหม
ไม่มีละแห้งไว้แล้ว มาข้างหลังนี่แหละ
ครับ เปิดเท่าไหร่นี่พี่ตัวนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมอร่วง ลูกตัวเมียด้วย
อ๋อมีโอกาสลูกตัวเมียสูง
หมอซาว
จ้างเข้ามาซาวเนี่ย
ซาวดูห้าร้อย
ครับค่าซาวห้าร้อย
มันก็น้อยตัวที่หมอบอกที่มันจะเห็นได้ตัวนี้มันเห็นไง
ครับ
แต่ดูพฤติกรรมตัวนี้ใสแล้วมันไม่เกเรละมันน่าจะเป็นตัวเมียแหละ
ครับ
มันไม่งุดงิดมันเลี้ยงง่าย
มีตำหนิอะไรไหมพี่ตัวนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยเล็บเผือกไอ้เผือกมันทุกอย่าง
ครับ อีกไม่น่าเกินอาทิตย์ออกเนาะพี่เนาะ ตัวนี้
หูมันเป็นแต่มันก็หูบิดนิดนิด
มีไหมมีตำหนิอะไรไหมเอาไผ่ให้พี่น้องดูคร่าวๆก่อน
บิด ไม่มีหรอกหูหูมันบิดนิดนิดนี่มันจะเป็นแบบ
ครับ
งัวหูควายหูบิดไง
ครับ
นิดนึง บิดเพชรอุดรเนี่ยเขาแต่ว่าแต่เองก็ไม่รู้หรอกมันมันสวย
ครับ
ดูอกมะพร้าวมันดอก
พาพี่น้องดูหลายๆมุมนะพี่เนาะ
เขาเผือกเมด ไม่ได้แต่งสีไม่ได้ท้ายยาตอนนี้หน้าก็ไม่ได้อาบ
ผมปั๊บกล้องให้พี่น้องเห็นชัดๆก่อนพี่สูงร้อยสามสิบสี่เนาะต่อเจ็ดสิบห้าเอ้ยเปิดเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า เปิดเจ็ดสิบห้า
ต่อรองได้ไอ้พวกรับส่งรถรับส่งมีไหมพี่
ก็ลองก็ต้องก็ต้องหาเขานั่นแหละลองถามหาเออถามหาเอา
หาให้ได้ไหม ต้องหาเขาเนาะ แต่พอหาให้ได้อยู่เนาะ
พอหาให้ได้
ครับแล้วอีกตัวหนึ่งล่ะพี่
มันเป็นสายต่างเนาะ
อีกตัวหนึ่งสายต่างอ่ะเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้พี่เอา
อ่ะเดินให้เขาดูดูลูกเดินให้เขาดูหน่อย
คุณไหมพี่อีกแม่หนึ่ง
โอ้เชี่ยงจับได้หมดทุกอย่าง
อ๋อคุณทั้งสองแม่เลย
อยู่กับเด็กน้อยมันอยู่กับเด็กน้อยควายมันนี่
ไม่ดุเนาะ
ไม่รู้
สายมูล่าเนี่ยพี่ตัวนี้
เป็นลูกกระทบแล้วผ่ามาแล้วออกไทยเยอะแล้ว
ออกไทยแล้ว
แข้งขาวไอ้ขาวมาแล้ว
ลูกตัวผู้ตัวเมียพี่เนี่ย
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้จะกี่เดือนแล้วพี่ลูกมัน
ตีไปประมาณหกเดือนไปเนาะเพราะตอนนี้มันไปจับออกมาจากฝูง
อ๋อเจ้ามาจากฝูง
มันเป็น
แม่นี่ได้ผสมยังพี่
มันเป็นควายฝูงมันมีพ่ออยู่ไม่แน่นะเพราะว่าลูกมันละนมเลยนะ
อ๋อลูกละนมแล้ว
เชี่ยงขนาดเพิ่งจับมาแทงสะพายได้แค่เดือนเดียว
อ๋อนี่พี่เพิ่งแทงสะพายใช่ไหมนี่
แทงสะพายเลยเดือนเดียว
เราล่ามได้ไหมพี่นี่
ล่ามได้เป็นเชือกมันแล้ว
อ๋อเป็นแล้วครับความสูงเท่าไหร่พี่แม่นี่
ตัวนี้ประกันไว้ที่ร้อยสามสิบหกเลยครับ
อ๋อประกันที่ร้อยสามสิบหก จะเป็นสายต่างนะพี่เนาะ
สายต่างหลังดีแต่มันเป็นควายฝูงมันเพิ่งจะอ้วนนี่แหละ
ครับอ๋อแต่ก่อนผอมกว่านี้
หอม
โอ้มันอยู่คู่กันเลยเนาะ
หลัง หลังมันกระดาษ อยู่คู่กันมันไม่ชนกันด้วยมา
ครับ เออ ดีพี่มันเชื่องดีเนาะ
เล็บใหญ่ตีนใหญ่แท้มัน ลูกกระเชียงลูกกระจับได้หมด
ไอ้ตัวนี้พี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
ตอนนี้แม่ลูกเปิดไว้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับ
ไม่ต้องกลัวชนกลัวเราเด็กน้อยเล่นกันมันทุกวันมึงนี่ ท่ายดีหางดูว่าหางสวยหางอย่างของควายไทยอีกนะ
ถือว่าเชื่องดีเนาะ
เชี่ยงขนาดพึ่งแทงสะพายเลยเดือนเดียว
ครับ ตัวนี้ก็เชื่องนะพี่เนาะเชื่องมากเลยเนาะ
โอ้ตัวนั้นเด็กน้อยขึ้นหลังได้เลย
เออ เผือก
ตอนมันยังไม่ท้องแก่ก็ขึ้นมัด
ยังเชื่องเลยพี่ตัวนี้
พอมันท้องแก่มาให้เด็กน้อยขี่หลังมัน
ครับ
เนี่ยเล็บใหญ่ใหญ่หมดอนาคตดีอยู่ตัวนี้นะร้อยสี่สิบได้เนี่ย
ถ้าอย่างนี้ไปผสมใส่พ่อแบบไหนดีพี่ควายไทย
เราก็ไม่เก่งเท่าไรเนาะเราต้องใส่ควายไทยนั่นแหละ
เนาะ
ให้มันผ่ามามันเลือดไทยแล้ว
ให้มันผ่ามานะพี่เนาะให้ลักษณะมันดีๆสักหน่อย
ลักษณะมันดีมันก็มีตาเงามาแก้มมันแล้วเนี่ยคอ
มันผ่ามาอยู่เนาะ
คออ่องก็มีแล้วถุงเท้าก็ขาวแล้ว
ครับ ช่างผ่ามาแล้วเอาเปิดอีกรอบหนึ่งพี่อีตัวนุ่นเปิดเจ็ดสิบห้าเนาะ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
คุยกันได้
ครับอีตัวนี้แม่ลูกคือ สี่สิบเท่าไหร่พี่เมื่อกี้นี่
สี่ ไม่รู้ไงเราไปสี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบห้าเมื่อกี้นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
สี่เจ็ดเนี่ย ลองเท่าไหร่ถึงสี่สิบเจ็ดเนาะ
เออสี่สิบเจ็ดนั่นแหละเผื่อต่อเผื่อคุยกันไป
เผื่อต่อเผื่อคุยกันไปถ้าใครชอบก็โทรมาหาได้เนาะอันนี้พี่กัสอยู่ตรงไหนพี่พี่กัส
ได้ละ บ้าน เคียงบึง
เคียงบึง
หมู่เก้าตำบลมะเริง
หมู่เก้าตำบลมะเริง
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
โคราช
โคราชเนาะเบอร์โทรล่ะพี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
เก้าศูนย์เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสามติดต่อพี่กล้วยได้นะพี่เนาะ
มันยากตรงนี้แหละไม่มีน้ำนอนแล้ว
อ๋อแต่ก่อนมันเป็นหนองตรงนู้น
ครับ
ข้างหลังนู่น
มันไม่โซมอะไรเราควายมันมันอ้วนดีดูโอมะพร้าวเนี่ยดูโอมะพร้าวมันได้
เป็นเชื่องเมื่อใช่ไหมพี่ตัวนู้นก็เป็นเนาะ
เป็นเป็นล่ามได้หมด
เด็กน้องเด็กน้อยเล่นได้ไม่ต้องกลัวเนาะ
เล่นได้หมดไอ้เนี่ยเด็กน้อยขี่หลังได้เลยตอนท้องไม่แก่เลยไม่อยากมันขี่เล่น
ครับ โอ้สี่สิบกว่ามันก็เออหนาสนว่าพี่ตัวนี้เนาะ
โอ้มันชนเนื้อไปแล้ววะนี่นะเราขายเพราะว่าเราไม่มีที่
เนาะ ต่อรองได้เนาะ
เราขายเพราะเราไม่มีที่เลี้ยงเราไง
ครับ
ไม่มีน้ำนอน
มันอ๋อนี่มันเริ่มใสขึ้นแล้วตอนพี่ประมาณผอมกว่านี่นี่
ใส่แล้วนี่ ลูกก็คุ้นไม่ต้องกลัวหรอกนี่
แล้วอย่างลูกมันนี่ถ้าเลี้ยงไปสักปีหนึ่งมันจะขายได้ประมาณเท่าไหร่พี่นี่ลูกมันนี่
ว่าเราก็ไม่ใช่พ่อค้าเนาะเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะ
สองหมื่นได้ไหมกราฟอ่ะ
แต่วันนั้นเขาก็บอกเสียออกมาดูอะไรเขาก็บอกลูกมันก็มันกลัวแล้วอ่ะ
ลูกมันหมื่นกว่าถ้าเราเลี้ยงเป็นปีก็ได้อยู่เนาะสองหมื่นเนาะ
ตอน อืม ลูกคกเก็ตเดี๋ยวมันใหญ่มันสูงนะนี่ลูกมัน
ครับ ก็ก็น่าสนอยู่พี่คู่นี้เนาะราคาเปิดก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะ
ท้าย ท้ายมันดีด้วย
ครับให้มันดูอ่ะดูคู่กัน
เชียงไม่ต้องกลัวเรานี่นะ
เชื่องเชื่องทั้งคู่เนาะ
อืม
เข้าฝูงได้เลยเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออก
เล็กน้อยขี่หลังได้เมื่อ เล็บอะไรเมื่อทุกอย่าง
ครับ
เนี่ยไม่ต้องไปกลัวโรคสายต่างได้หางไม่มีขาว
ครับ
หางมันหางมาเลยด้วยมันหางงัวน่ะมันน่ะ
เติมความหนาให้เขาสักหน่อยเนาะพี่เนาะ
ที่เดี๋ยวมันท้องแก่ๆมันก็คงจะหนาแล้วนี่น่ะพอมันก็หลังมันหลังมันแผ่น
เนาะ ขึ้น เราไปใส่พ่อไทยเนาะพี่เนาะ
หลังมันก็แผ่นกระดาษแล้วนะนี่น่ะ
ครับ
ดูท้ายมันอะ ไปหาลูก
ใครไม่มีที่เลี้ยงก็ถ้าซื้อแล้วไปฝากลุงพลอยก็ได้เนาะลุงพลอยก็รับเลี้ยงอยู่
ฝั่งของพอก็ได้รับเลี้ยงมันเข่าฝูงเขาได้มันไม่ชนใครมือมันเข่าฝูงได้
ครับลุงพลอย ครับเขาฝูงง่ายแล้วก็ลุงพลอยก็เลี้ยงดีด้วยเนาะพี่เนาะควายควายมันอ้วนของลุงพลอยก็มีเปิดสองตัวที่ผมไปถ่ายแต่ไม่รู้แกขายไปหรือยัง
เรื่องดี เนี่ยมันจะออกอยู่เลี้ยวนี่นะดูว่าหางมันยกเลยวันนี้มันจะพ่นวันนี้นะมันจะพ่นคิดมัดวันนี้ไหมนี่นะนี่นะ
ครับ ถ้ามันออกนี่ก็ยังจะขายอยู่ไหมถ้ามันออกมาเนี่ยแบ่งคือเก่าไหม
แบงค์ว่าเรารักษาคำพูด
อ๋อรักษาคำพูดคือราคาเดิมเนี่ย
รักษาคำพูดราคาเดิม
อ๋อราคาเดิมต่อได้เนาะพี่เนาะ
เรารักษาคำพูด นิดหน่อยคุยกันไป
ครับคุยกันไป
แบ่งกันไปเลี้ยง
ครับ
พออยู่กับเรามันไม่มีที่อาบน้ำสงสารมัน
ใครจะมาดูก็โทรหาพี่ก่อนเนาะ
โทรได้เลย
โทรมาหาก่อน
ไม่ต้องกลัวหรอกมันจะออกหรือเปล่านี่นะ
มาดูก่อนเนาะพี่เนาะ มันคือโก่งหางนะพี่ไม่ใช่มันจะ อยากจะออกแล้วนี่
ดูอ่างมันดูนี่
ครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วขึ้นหลังได้เลยนี่
เอาขอเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งพี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่
เก้าศูนย์เก้าสาม
เก้าศูนย์เก้าสาม ใครสนใจก็โทรมาแล้วก็ต่อรองเอาหรือว่าจะมาดูก่อนก็ได้เนาะพี่เนาะเผื่อชอบเนาะถ้าใครซื้อแล้วไม่มีที่เลี้ยงเดี๋ยวไปฝากฝูงลุงพลอยได้เนาะพี่เนาะโอเคพี่วันนี้ขอบคุณพี่กล้วยมากครับพี่
อืม ดูเลย ตอน ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
มันจะออกมาเด้นี่นะ